นะครับอันนี้เป็น หนึ่งสองสี่นะครับ อี สองแปดศูนย์นะครับอันนี้ เรามาทดสอบนะครับว่า อี สิบนะครับที่ลูกค้าทำไปเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวทำการปรับเป็น อี แปดห้า ครับให้ลูกค้านะครับวิ่งไปต่างจังหวัดนะครับสบายๆครับแล้วเรามาดูความร้อนกันครับ นะครับความร้อนอยู่ที่ เกือบเกือบจะร้อยนะครับอันนี้รถติดนะครับแล้วก็ วิ่งมา ด้วยความเร็วสูงหน่อยนะครับก็ลองดูครับว่า เดี๋ยวใส่ นะครับน้ำยาของเรานะครับเข้าไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ลองดูครับว่ามันจะลงหรือเปล่านะครับ แต่มันก็ร้อยอยู่คาคาเลยครับ อ่า ลองดูครับว่าใส่แล้วจะลงไหมครับ คูลแลนท์บอมนะครับเดี๋ยวเรามามาใส่กับเบนซ์หนึ่งสองสี่ อี สองแปดศูนย์นะครับทำ Reflash อี แปดห้า นะครับดูว่าความร้อนที่ก่อนมานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับหรือเก้าสิบกว่าเนี่ยจะลงไหมนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าตอนที่วิ่งจริงจะลงไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่าจะใส่ยังไงนะครับ นะครับเดี๋ยวเรา ลองเติมเลยครับนี่ครับ เติมนะครับ ที่ไม่เคยมีน้ำยาหล่อเย็นเลยนะครับ ลองดูครับว่าในระบบจะว่ายังไงนะครับ อ่ะนะครับใส่น้ำมาเป็นเขียวๆนะครับ ถ้าว่าใส่มาเป็นสี สีอื่นไม่ใช่นะครับแล้วก็มีอีกแบบนึงครับเป็นสีแดงนะครับอันนี้เป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับสีเขียวนะครับ ลองดูครับว่าแค่นี้ ความร้อนจะลงหรือเปล่าครับนะครับสำหรับเบนซ์นะครับ ทุกรุ่นนะครับใส่ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผม นี่เป็นการทำ Reflash อี แปดห้า เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปส่งลูกค้านะครับแล้วก็ เติม น้ำยานะครับ คูลแลนท์บอมไปนะครับก็ ดูครับว่ามันลงไหมครับนะครับ ก็ถ้าใครมองว่าลงก็ลงนะครับใครมองว่าไม่ลงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า สุดท้ายนะครับก็ถ้าส่วนตัวผมบอกเลยว่าลงนะครับแต่ว่าลงเท่าไหร่นั้นเราไม่สามารถ วัดออกมาเป็นตัวเลขแบบจุดทศนิยมได้นะครับแต่ว่าเห็นกับตาเนี่ยครับก็คือลงนะครับ ก็ น้ำยาครับแบรนด์ไทยนะครับแล้วก็ มีคุณภาพนะครับไม่ใช่ เติมมาแล้ว แค่ป้องกันสนิมอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็สามารถทำให้ อุณหภูมิ นะครับเครื่องยนต์ลดลงนะครับก็เห็นอย่างได้ชัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า นะครับราคานะครับก็ไม่แพงนะครับก็อยู่ที่ ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับก็ถือว่า ดีครับ ก็ลองดูใช้ครับ นะครับ ลองใช้ดูนะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็เห็นกันจริงๆนะครับ ว่ามันไม่ลงนะครับ นะครับ มาถ้าลงก็เดี๋ยวยังไงก็จะมาบอกอีกทีครับ ถ้าลงหรือไม่ลงนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งกันยาวๆอีกทีอีกหนึ่งคลิปต่อนะครับ